โอเคนะครับ ก็วันนี้นะครับเราก็จะมาพูดเรื่องเน็ตนะครับ ที่ผมจะมาบอกวันนี้นะครับ ก็คือ อะไรรู้ไหมครับ ก็คือเน็ตนะครับ เน็ต 15 เมกนะครับ เน็ตไม่จำกัดเร็ว 15 เมกนะครับ อันนี้ใครที่จะสมัครนะครับ แต่ทุกคนต้องมีเงิน 200 บาทก่อนถึงจะสามารถสมัครได้ ท่านผู้ชมต้องมีเงินอยู่ที่อย่างน้อยไม่ต่ำกว่า 200 บาทนะครับ 200 บาทนั่นแหละนะครับ ถึงจะสมัครได้นะครับ เขาจะบอกว่าคุณเริ่มใช้เหมาเหมาเนี่ยเดือนละ 200 บาทนะครับ รวมแวตนะครับ เน็ตไม่จำกัดนะครับ เร็ว 15 เมกนะครับ โทรฟรีเบอร์ AIS นะครับ สูงสุด 15 นาทีต่อครั้งนะครับ โทรเกินนะครับ โทรนอกเครือข่ายนาทีละ 99 สตางค์นะ AIS Super Wi-Fi หักค่าบริการทุก 30 วันนะครับ นาน 6 เดือนนะ ก็จะเป็นประมาณนี้กันเลยนะครับ ก็ลองไปสมัครโปรนี้กันดูนะครับ ก็ถ้าใครอยากจะสมัครนะครับ ต้อง กดรหัสย้ายค่าย กดดอกจันนะครับ 151 ดอกจันนะครับ ตามด้วยเลขบัตรประชาชน 13 หลักนะครับ ที่ต้องการสมัครนะ ต้องเติมเงินไป 200 บาทนะครับ แล้วถ้าเรากดรหัสย้ายค่ายใช่ไหม มันจะมีเจ้าหน้าที่ติดต่อมานะครับ เจ้าหน้าที่จะติดต่อมานะครับ ต่อมาหาคุณเองนะครับ คุณก็บอกเขาไปเลยว่า เราต้องการที่จะสมัครเน็ต 15 เมกนะครับ 200 บาทนะครับ เขาจะสมัครให้เราเลยนะครับ มันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ โอเคไหมครับ ก็เข้าใจกันเนาะ โอเคนะครับ โอเค ถ้าใครเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ช่วยกันกดติดตามให้ผมหน่อยนะครับ ถ้าใครอยากจะเสนอโปรเน็ตอะไรนะครับ ถ้าใครอยากจะเสนอโปรเน็ตอะไรก็คอมเมนต์มาบอกที่ใต้คลิปด้วยนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ แต่ต้องเติมเงินไป 200 บาทนะครับ ถ้ามันครบ 30 วันแล้วเขาจะต่ออายุอัตโนมัติให้นะครับ แต่ก็จะมีอันนี้ครับ ก็คือ เราเติมเงินไป 200 บาท เขาจะหักค่าบริการทุก 30 วันนะ ทุก 6 เดือนนะ ต่ออายุอัตโนมัติ 6 เดือน มันก็จะเป็นประมาณนี้กันเลยนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ สวัสดีครับ 2 ครั้งแล้ว <laughs> โอเคนะครับ ก็ลองไปสมัครกันดูนะครับ สวัสดีครับ